ชีวิตมันก็เหมือนขน มีทั้งหยิก มีทั้งหย่อย จะชอบหรือไม่ชอบ มันก็ไม่เคยหยุดนิ่ง หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นๆ นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามโดนโดนใจยามเย็นๆครับ 200 บาทก็เสียวได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นพระกำแพงลีลาเม็ดขนุนครับ เนื้อดินครับ มาพร้อมเลี่ยมเลยครับ 200 บาทครับ บูชา 2 องค์ 300 บาทครับ เอวองค์อ่อนช้อยอรชรอ้อนแอ้นเลยครับ แต่ก้าวอย่างมั่นคงมั่นใจครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ ไม่รักไม่บูชาไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อทวดครับ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมครับ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าครับ เก่าไม่ทราบปีครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆมันๆเลยครับ รายการที่ 6 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ สวยคมสวยมันเลยครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับ เนื้อจัดจ้านเลยครับ รายการที่ 7ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยเย้ายวนใจเลยครับ200 บาทครับราคาสบายกระเป๋าครับ บูชา2องค์300 บาทครับบางบางเบาเบาครับ รายการที่8ครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่9ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ เนื้อหนึกนุ่มครับนุ่มๆแน่นๆเลยครับ มาพร้อมตลับฝั่งเพชรฝั่งพลอยครับ รายการที่10ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แน่นๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำเข้าครับ รายการที่11ครับเป็นพระขุนแผนใบพุทราครับ เนื้อมันๆเลยครับออกเนื้อมันปูเลยครับ พระดีเมืองกรุงเก่าครับ อยุธยาครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่12ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ บาดหูบาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่13ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นวลนวลนุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับด้านหลังปั๊ม หมึกรูประฆังครับ มาพร้อมตลับพร้อมบูชาเลยครับ200 บาทก็จับต้องได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่14ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ ปิดทองเก่าครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่15ครับเป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นพิมพ์เจดีโยครับ เนื้อหนึกนุ่มครับนุ่มๆแน่นๆเลยครับออกเนื้อกระยาศาสตร์เลยครับ ด้านหลังพุนๆเลยครับออกตามดเลยครับ รายการที่16ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สภาพใช้ครับ เนื้อโลหะ ขึ้นสนิมเขียวเลยครับ แต่พุทธคุณยังอยู่ครับ หลวงพ่อเงินเมืองชาละวันครับจังหวัดพิจิตรครับ รายการที่17ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกนุ่มครับเนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังครับ เลี่ยมเก่าครับ รายการที่18ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับเลี่ยมเก่าโบราณครับ สวยงามเก่าเก่าอย่างนี้ก็200 บาทครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า200 บาทจัดไปได้เลย รายการที่19ครับเป็นรูปหล่อโบราณเก่าครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะมันๆเลยครับหล่อๆล่ำๆเลยครับ รายการที่20ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับมาพร้อมตลับพร้อมบูชาครับ รายการที่21ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าแก่ทองครับมันๆเลยครับมันๆวาวๆเลยครับ รายการที่22ครับเป็นรูปหล่อโบราณครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ หลวงพ่อเงินครับหลวงพ่อพิษสร้างครับ อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรครับ หลวงพ่อพิษวัดคำมังครับ รายการที่ 23 ครับเป็นรูปหล่อปั๊มครับ ปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับเนื้อโลหะครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่ 24 ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ วัดห้วยเขนครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆค่ำๆเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาครับ รายการที่ 25 ครับ เป็นพระสุมกอเนื้อดินครับ พระสุมกอเนื้อดินพิมพ์ใหญ่ครับเมืองกำแพงเพชรครับ เมืองคนแก่งครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ สวยคมสวยมันเลยครับ รายการที่ 26 ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์แปะยิ้มครับ ยิ้มแก้มปิเลยครับ ยิ้มอย่างมีความสุขครับไม่ได้เสแสร้งครับ รายการที่ 27 ครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินเก่าครับ น่าจะเป็นพระกู่ครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ เนื้อออกสีดำกะลามะพร้าวเลยครับ รายการที่ 28 ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับใต้ฐานตัวทอครับ เนื้อโลหะมันๆเก่าๆเลยครับ ออกเนื้อทองคำเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 29 ครับ เป็นพระขุนแผนนั่งหัวกะโหลกครับ ถือดาบฟ้าฟื้นอุ้มกุมารทองครับ เมตตามหานิยมอย่างแรงครับ หญิงรักหญิงหลงครับชายเห็นชายงงครับ ลำให้ควรหาครับ ร้องไห้มาหาหนูครับขอจูจุ๊บสักทีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยสวยงามงามยามเย็นเย็นครับ พี่ๆน้องๆสนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์เข้ามาได้เลยครับ ที่ 090-9536529 ครับ พระเครื่องมหาชนครับ สวยโดนใจทุกองค์ครับ ขอบคุณครับ